อาณาจักรรัตนโกสินทร์ ราชอาณาจักรรัตนโกสินทร์เป็นราชอาณาจักรที่สี่ในยุคประวัติศาสตร์ของไทย เริ่มตั้งแต่การย้ายเมืองหลวงจากฝั่งกรุงธนบุรีมายังกรุงเทพมหานคร ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหตุผลที่ย้ายราชธานีคือ หนึ่ง พระราชวังเดิมของกรุงธนบุรีคับแคบ มีวัดขนาบอยู่ทั้งสองด้าน จึงยากแก่การขยายพระราชวัง สอง ความไม่เหมาะสมทางด้านภูมิประเทศ เนื่องจากฝั่งตะวันตก หรือราชธานีเดิมเป็นท้องคุ้ง อาจถูกน้ำกัดเซาะตลิ่งพังได้ง่าย สาม ความเหมาะสมต่อการขยายเมืองในอนาคต พื้นที่ฝั่งตะวันออก เป็นที่ราบลุ่มกว้างขวาง สามารถขยายตัวเมืองไปทางเหนือและตะวันออกได้ สี่ กรุงธนบุรี ไม่เหมาะในด้านทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ กล่าวคือ มีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลาง เปรียบเสมือนเมืองอกแตก เมื่อใดที่ข้าศึกยกทัพมาตามลำแม่น้ำ ก็สามารถตีถึงใจกลางเมืองได้โดยง่าย สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้นำเอาการปกครองในสมัยสุโขทัยและอยุธยามาผสมกัน ฐานะของพระมหากษัตริย์เปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้อยู่ในฐานะเทวราช หรือสมมุติเทพดังแต่ก่อน ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎร มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น แม้จะมีการปกครองตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่ก็ยังมีลักษณะประชาธิปไตยแฝงอยู่ในการปกครอง นั่นคือ พระมหากษัตริย์ทรงให้สิทธิเสรีภาพแก่ประชาชนในการดำรงชีวิต ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สำคัญที่สุดในวันหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย ณ วันนั้น ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญประชาธิปไตย หรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจาก สภาพการเมืองการปกครอง ปัญหาเศรษฐกิจและการแก้ไข ความไม่พอใจในความแตกต่างทางฐานะด้านสังคม ความไม่พอใจในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และการเรียกร้องระบอบประชาธิปไตย